วันนี้นะครับเราได้ข่าวว่าน้องเบสคำสิงห์นะเปิดร้านใหม่ทงคัตสึเทเบิลนะครับอยู่ในเมืองทองนะวันนี้เราเลยจะมาถล่มน้องเขากันสั่งทุกเมนูเลยเนี่ยครับเอาหมดนี้เลย
หมดนี่เลยเหรอคะ
ใช่ครับแล้วเดี๋ยว
ทานไหวไหมคะ
ไหวสั่งไม่เยอะเบสแค่ทางหน้า
อะไรนะ
ไม่เยอะทางหน้า
อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยไหมคะ
อร่อยมากครับกรอบมากอ่ะ
มันจะมีความกรอบแล้วก็เนื้อแน่นๆมันกรอบแบบตรงปกอะนึกออกไหม
ใช่ใช่
อืม
นี่ขนาดเน้นคุยเลยนะ
อันนี้คือรายการแข่งกันกินเหรอคะวิหมดแล้วเหมือนพี่นั่งแข่งกันกินอะตอนเนี้ย
ไม่ได้
ว้ายยืดแล้ว เฮ้ย
เฮ้ยยืดจริง
แล้วถ้ามีใครมาจีบตอนนี้ได้ไหม
จีบได้แต่ทำงานก่อนเฮ้ยเบะปากเหมือนเราตอบดารา
วันนี้นะครับเราได้ข่าวว่าน้องเบสคำสิงห์นะเปิดร้านใหม่ทงคัตสึเทเบิลนะครับอยู่ในเมืองทองนะวันนี้เราเลยจะมาถล่มน้องเขากัน
ครับ
เพราะว่าผมอ่ะเคยถ่าย MV ร่วมกับน้องมาก่อนแต่นานมากแล้ว
เพราะตอนนี้มันทรมานแทบไม่ไหว
ก่อนอื่นเราจะแกล้งน้องก่อนเลยคุณเข้าไปคุณแกล้งทักน้องเลยเบสจำพี่ได้เปล่าเราเคยถ่าย MV ด้วยกัน
โอเคได้
ผมจะเรียกคุณว่า ปั้นคุณเรียกผมว่าโป้ง
อ่า ได้ครับ
โอเคปั้นงั้นเดี๋ยวเข้าไปถึงคุณทักทายน้องเขาก่อนเลยก่อนที่จะรีวิวร้านของน้องแล้วกัน
ได้ครับไปเลยครับโป้ง
แต่ลุยปั้น เรามาถึงร้านแล้วนะครับน้องเบสยังไม่มาเดี๋ยวเราจะสั่งทุกเมนูเลยเนี่ยครับเอาหมดนี้เลย
หมดนี่เลยเหรอคะ
ใช่ครับแล้วเดี๋ยว
ทานไหวไหมคะ
ไหวเราก็คีย์บินด้วย
ได้
เดี๋ยวผมจะพอเบสมาผมจะแกล้งอำให้เบสเลี้ยงยังไม่ต้องออกมานะเก็บไว้ด้านในก่อน
ได้เลย ได้ อ๋อได้
รอเบสตกลงว่าเลี้ยงก่อนค่อยเอาออกมา
ได้
โอเคได้ครับ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวเครื่องเคียงกับน้ำซุปอะครับไม่ต้องออกครบทุกอันก็ได้เดี๋ยวมันจะเปลืองไปออกมาสัก7เมนูก็พอ อีก8เมนูที่เป็นข้าวก็ไม่ต้องมีเครื่องเคียงกับน้ำซุปแล้ว เพื่อน้องประหยัด
จำพี่ได้ว่าเล่นเอ็มวีด้วยกัน
ไม่ใช่คนละคน
เอาจริงปะเนี่ยยืดแต่คุณไว้
<laughs>
พี่โป้งนะพี่ปั้น
ทำไม ทำไม ทำไม
เอาแยกออกเหรอ
แยกออกดิหนูก็งงว่าทำไมเมื่อกี้เรียกปั้นแกล้งหนูเหรอ
เราจะแกล้งตั้งแต่เริ่มเลยไง
<laughs>
หนูจำได้
อ้าวเหรอเป็นข่าวว่าทำไมเป็นดาราแล้วทำไมอยู่ๆมาขายกับข้าว
ใช่ทำไมอะคะดาราก็ขายของได้
ใช่ไหม อ่า
อืมอืม
มันคือร้านทงคัตสึชื่อว่าร้านเทเบิล
อืม
อืม
แล้วไปกินแล้วอร่อย
อืม
แล้วบังเอิญว่า โอป้าเนี่ยเขาเป็นแฟนกับพี่สาวของเราเป็นญาติกันเราก็เลยถามว่าเอ้ยเราเอามาเปิดที่ไทยกันไหมเพราะมันอร่อยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ๋อ
แล้วทงคัตสึทำไมตอนแรกเข้าใจว่าทงคัตสึคือญี่ปุ่น
กัน
จริงๆในทงคัตสึต้นกำเนิดอะมันคืออาหารญี่ปุ่น
อืม อืม
แต่ว่าที่เกาหลีเขาก็นิยมเหมือนกัน
อืม
ใช่แล้วเราอ่ะคือเนื่องจากเราอ่ะเอามาจากร้านที่เกาหลี
อืม
อืม
เราก็เลยไม่ได้อิงว่าเราเอามาจากญี่ปุ่นนึกออกปะเพราะว่าญี่ปุ่นอาจจะเป็นคนละสูตรเนี่ยเราก็ไม่มั่นใจ
อืมอืม ครับพอเชฟก็เป็นคนเกาหลีเลี้ยงได้ไหม
อ่า
ได้
โอเค
หนูเลี้ยงได้หมดเลยค่ะเอาเลยค่ะ
โอเคได้จ้ะ
เลี้ยงได้หมดนี้เลยค่ะหมดนั่นเลยค่ะ
นะครับ
พี่สั่งอาหารไว้แล้วล่ะ
จริงเหรอ
สั่งไว้ก่อนน้องมาแล้ว
เยอะหรือเปล่าเนี่ย
ไม่เยอะไม่เยอะ
ไม่ต้องกินให้หมดนะเสียดายของ
ได้สั่งไปนิดเดียว
ไม่ได้ห่วงเรื่องเงินห่วงเรื่องว่าเสียดายของ
โอเคได้
ของมันแพงไหนเนี่ย
โอเคได้ครับ
อาหารเสร็จหมดยัง
เสร็จแล้วค่ะ
ออกมาได้เลยครับสั่งไม่เยอะเบสแค่ทางหน้า
อะไรนะ
ไม่เยอะทางหน้า
ได้ไม่ติด
เอาจริงไหม <laughs> ทำไมแกล้งไม่สำเร็จสักอย่างเหรอจะเอาชกสลับตัวจะเอาแบบสั่งบอกให้เลี้ยง
เออ
พี่แกล้งหนูน่าจะยากหนูเป็นยูทูบเบอร์มานานมากโดนแกล้งมาเยอะมาก
มาทางหน้า ได้มาแล้วนะครับอาหารของน้องเบส
ค่ะตอนนี้มา9เมนู
รู้ป่าวว่า
เหลืออีก7
ต้องสั่งปิดร้านเลยนะตอนที่พี่สั่งไป
เอาเหรอปิดเลยเหรอ
ปิดร้านเลย
เอาผมเดินเข้ามาผมเห็นป้ายมันปิดอยู่ผมก็เอ้าก็หันไปเปิดให้
ใช่ ใช่เพราะต้องปิดร้านเพราะว่าพี่สั่งทุกเมนูไงคือเชฟทำไม่ทัน
เอาเดี๋ยวมันจะทำไม่ทันใช่ไหม
ใช่ไม่งั้นเราไม่ได้กินวันนี้เราต้องแบบอยู่กันถึงกลางคืนน่ะ
จริงๆมันจะมีเครื่องเคียงเกือบทุกอันเลยนะแต่ว่าพี่ตัดออกไปเพราะรู้สึกว่าเครื่องเคียงไม่กี่ถาดมันก็เยอะพอแล้วไงไม่เปลือง
ใช่ใช่ค่ะ ได้นี่จริงๆมันจะมาเป็นเซตแบบนี้ไงมันจะมีเครื่องเคียงแล้วก็น้ำซุปแล้วก็ซอส
ใช่ใช่ อืม อืม
ครับ
แล้วเครื่องเคียงก็เติมได้ไม่อั้นด้วยใช่ไหม
เติมได้ไม่อั้นค่ะ
เติมได้ไม่อั้นเออนี่คุ้มนะพอเซตหนึ่งอ่ะมันใหญ่มากกินเนี่ยคือมายังไงก็อิ่มอ่ะ
ใช่ มันจะมีไซส์ด้วย
เรามาทดสอบภูมิเบสกันเนี่ยอันนี้ชื่อเมนูอะไร
เลือก เชฟคะ
<laughs>
อันนี้ชื่อเมนูอะไร
김 치나베
ชื่อ คิ
김치나베
กิมจินาเบะ
มชินาเบะอันนี้อ่ะ
อ่า
치즈카츠
ชิชิคัต
ชีสคัตสึ
돈가스 덮밥
ทงคัตสึ
덮밥
ทบปะ
안심 돈가스
อันชิมทงคัตสึ อันนี้
카레 돈가스
คาเรทงคัตสึ
등심 돈가스
ถึงชิมทงคัตสึ
เข้าใจขึ้นเยอะเลยครับ
새우카츠
เซซึงคัตสึ
생선카츠.
เทงซังคัตสึ
โอเค
เอ๊หวังว่าคนดูจะเข้าใจขึ้นนะ
นะคะ
<laughs> ว่าคืออะไรบ้าง
คนดูบอกว่าเข้าใจโอปาไม่เข้าใจหนู
มาเรามาเริ่มกินกันเลยไหม
ลองกินเลยมันจะเป็นเซตใช่ไหม
ของพี่อะไรนะกิมจิคัตสึ
อุ้ยลืมแล้ว
กิมจินาเบะกิมจินาเบะของคุณเนี่ยผมดูแล้ว
เออนาเบะ
อุ้ยจำได้ด้วยอ่ะเก่งจัง
จำได้ส่วนของผมอ่ะคือฝันนอกของคัตสึ
ลองชิมเลยแล้วกัน
อืมอ๋อ
ค่ะ
ได้กินด้วยกันได้นะ
รีวิวตามจริง
ได้
อืม
โกหกขอให้ ไม่จริงใจขอให้
เฮ้ยอร่อย
อืม
อร่อย
ไม่จริงใจขอให้ไม่มีแฟน
โอ้โหสดตลอดชาติแน่เลย
<laughs> อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยไหมคะ
อร่อยมากฮะกรอบมากอ่ะ
มันจะมีความกรอบแล้วก็เนื้อแน่นๆมันกรอบแบบตรงปกอะนึกออกไหม
ใช่ใช่
อืมกรอบจริง
ซึ่งหนูไปกินที่เกาหลีแล้วมันเป็นแบบนี้หนูก็เลยอยากเอามาเปิดที่ไทยเพราะว่ากินที่ไทยแล้วหาแบบนี้ไม่เจอวิธีการทานทงคัตสึให้อร่อยนะคะทุกคนคือจะต้องทานกับเครื่องเคียงนะคะทุกคนทานคู่กับเกลือชมพู
อืม อืม เกลือชมพู
หิมาลัยเลยเหรอ มันดูชื่อเวอร์วังมาก
หิมาลายันปะ
อ๋อเกลือนี้
เกลือชมพูหิมาลัยนะคะ จะเพิ่มรสชาติความอร่อยนะคะ ทุกคน หรือว่าจะทานคู่กับวาซาบิก็ได้นะคะ
โรยเลย
ทานคู่กับทงคัตสึไปเนี่ยก็จะเพิ่มรสชาติของวาซาบิเข้าไปแล้วแต่คนชอบใครที่ชอบวาซาบิรสชาติวาซาบิก็จิ้มกับวาซาบิ
เอ้ย เพิ่งรู้นะเนี่ย
ใครที่ชอบเกลือชมพูหิมาลัยก็จิ้มเกลือชมพูหิมาลัย
เอ้า
หรือใครที่ชอบกินกับกิมจิแบบได้ feel เกาหลีก็มีกิมจินะคะ เครื่องเคียงเรามีแบบเติมได้ไม่อั้นนะคะ
พี่
คือเป็นคนทำอาหารไม่เป็น แต่ว่ากินอ่ะ
อืม
เอาจริงปะคนที่กินอ่ะ มักจะได้รสชาติดีๆ หรือของดีๆ เยอะกว่าคนที่ทำอาหารเป็นรู้ปะเพราะว่าเขาตะเวนกินไงจนเขารู้ว่าอะไรอร่อยไม่อร่อย
อืม อืม
เออเราก็เลยใช้เทคนิคนี้ในการแบบว่าเฮ้ยเรากินแล้วเรารู้สึกว่าอันนี้อร่อย เราก็เลยเอามาเปิด แต่ถ้าถามว่าเราทำเองเราก็คงทำไม่เป็น
อืม
เออแต่ว่าเราแค่แบบเน้นว่าเออเราอร่อย พี่กินไม่หยุดเลยอ่ะ พี่ฟังหนูพูดดิปะ
เฮ้ย
ฟังอยู่
ฟังอยู่
หนู
ฟังอยู่
ฟังอยู่
คุยกับใครอยู่น่ะ โอเค
ฟังอยู่เดี๋ยวกินไม่หมดไงครับ
โอเคโอเค อันนี้คือรายการแข่งกันกินเหรอคะ
มันอร่อยอ่ะ
อร่อยอ่ะ
มันอร่อย
ใช่หุยพี่หมดแล้วว่ะ
เฮ้ยแต่อร่อยจริง
เฮ้ยเร็วมาก เมื่อกี้หนูพูดได้ไม่ถึง5
อืม
นาทีเลยมั้ง พี่ปั้นกับพี่โป้งอะกินเก่งมาก แต่ว่าหุ่นเขาก็ยังดีอะงงปะ
อืมเหมือนเดิมเลย
ตั้งแต่เล่น MV อะหนูเล่น
แล้ว
MV กับพี่
เบคก็หุ่นดีขึ้น
เปลี่ยน
ไม่หนูหุ่นดีขึ้นแต่หนูไม่ได้กินไง
ได้อัน
ต้อง
โอเค
นี้คือพี่
มาอร่อยจริงแนะนำนะแนะนำ
เปิด
โอเค
อันนี้คือพี่ประเดิมเลยฮะ
ให้มา
ใช่พี่ประเดิม
อืม
ลงรีวิวมาอุ้ย อุ้ย
อร่อยเหรอ
ว้า
แล้วมันไม่มี
เออ
เออโอป้า
โอป้า
กินแบบโอป้าเหรอ
ที่แบบอันนี้กินแบบญี่ปุ่นไหม
กินแบบเกาหลีเลย
เฮ้ยนี่เหรอ
ใช่เกาหลีกินอย่างงี้
เฮ้ยพี่หมดไปหนึ่งแล้ว อันนี้มันเมนูอะไรนะ
อูด้งค่ะ อูด้งที่เนี่ยเส้นแน่นมากนะ
เส้นใหญ่ๆอ่ะ
คือเป็นร้านเราก็จริงแต่เราก็จะกินวันเว้นวันหรืออาทิตย์ละ2 ครั้ง
อืมเจอหมูทอดทุกวันไม่ไหวใช่ไหม
เราก็ จะมีวัน cheat day นึกออกไหม
อืมอืม
อ่าอ่า
วันที่เราต้องกินน่ะ แล้ววันอื่นเราก็ไม่กินอย่างนี้เป็นเทคนิคนะคะสาวๆ
อ่าเพราะ มันก็เป็นของอ้วนนะเพราะว่ามันปริมาณเยอะด้วยอ่ะใช่ไหม
ใช่ แต่ว่าหนูว่ามันอร่อยอ่ะ มันก็คือต้องถ้าเราจะเลือก
อืม
cheat day ให้กับชีวิตตัวเองเราก็ต้องเลือกของอร่อยอ่ะ
ต้องมาร้านอย่างนี้ แล้วความจริงมันก็กินมื้อเดียวมันก็อิ่มไปหลายมื้ออะ
เออนึกออกปะ อันนี้กินเช้าเย็นเลย ถ้า cheat day ก็คือแบบเช้าเย็นหุยหมดแล้ว เหมือนพี่นั่งแข่งกันกินอ่ะตอนเนี้ย
ไม่ได้
คือให้เบสมาพูดอะพี่กินมันอร่อยอะ
แล้วใส่สีน้ำเงินกับ สีน้ำเงินกับสีแดงเหมือนแบบว่าคนละฝั่ง
ไม่
round two
พี่จะหมดสองเมนูแล้วที่จริง
เอีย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 
เบสกินด้วยกันไหม
อี
เบสอันนี้คือใหญ่มากเลย
ชีสดีมาก
เฮ้ยจริงเหรอ
อันนี้ตั้งไว้แต่ผักแล้วนะมันอาจจะไม่ยืดแต่มันน่าจะนัวอยู่
มันไม่ยืดหรือพี่กัดแรงขนาดนั้นมันอาจจะไปยืดแหละพี่กัดฉีกขาดอ่ะ
ปั้น ปั้นขอลองอัน
พี่ต้องกัดแบบ
โอ้เหรอ
นึงดิ
งุ้มงุ้มงุ้มใครทำยืดได้คนนั้น
อันนะ
อยากได้อะไรหนูให้เลย
อุ๊ย ไม่ขอเนี่ยขอแต่มันเยอะเกินไป
แบบไม่
บอกเขาไปเบิร์นเนี่ย
แล้วคือชิ้นใหญ่มากนะที่แบบคีบยากเลย
ไม่ดื้อหรอก
คือพี่ไม่คีบแล้วใช้มือเลย คือรายการพี่ก็คือนั่งกิน
อืม
อืม
นั่งกินแล้วพูดอะไรบ้าง
นั่งกินแล้วก็วิจารณ์
คือตั้งใจมากินให้เบสอึ้งอะไรวะเนี่ย
ไม่นะหนูไม่อึ้งหนูเคยดูคลิปพี่มาก่อนเป็นเรื่องปกติมากแต่ถ้าแบบหนูกินเท่าพี่นี่คืออึ้งอ่ะ
อืม
หนูน่าจะอิ่มตั้งแต่จานที่แล้วแล้วอ่ะ
เออใช่ เฮ้ยแต่อร่อยมากอูด้งก็อร่อย
มา พี่กินน้ำหมดเลยเหรอชอบมากยศซกเลย
อร่อย อร่อยอ่ะ ต้องชมเชฟนะฮะอร่อยจริง
มาชิตะ แปลว่าอร่อย
มาชิตะโย
ใช่ เคยได้ยินจากโฆษณาอะไรสักอย่างไม่รู้นะ
เดินมาได้ไหม
อืม
แปลว่าอร่อย
อ๋อแปลว่าอร่อย
ทงคัตสึคอมบัต คอมบัต
อืมให้เยอะมาก
พี่ก็กินจนหนูหิวแล้วเนี่ยตอนนี้
คือขนาดถ้วยคือถ้วยใหญ่มากอ่ะ
กินดิเบส
กลืนน้ำลายตามแล้วตอนนี้
อร่อย
ไม่ได้เดี๋ยวพี่ไม่ได้ครบทุกเมนูพี่กินก่อนเลย ส่วนใหญ่ก็จะตลาดเกาหลีก็จะเน้นพูดญี่ปุ่นได้เพราะว่าในญี่ปุ่นอ่ะก็จะมีความแบบไทยเนี่ยแหละก็คือชอบความเกาหลีชอบเคป๊อปชอบซีรีส์อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
อันนี้คือเราไปเรื่องแบบ
พี่จูเบอร์ถามอะไร
พี่คิดพี่ถามไม่ทันว่าพี่ต้องกินไงตอนนี้มีแต่หนูพูดอยู่คนเดียวนะคะ
ลืมไปแล้วเหรอ แต่พี่ลืมแล้วไง
เลยให้เล่า
หนูเป็นผู้ดำเนินรายการอร่อยไหมคะ
อร่อยครับ
กุ้งอร่อยมาก
อร่อยมากเลย เฮ้ย
อร่อยมากทุกเมนูอ่ะ
ยังไม่ถึงยังไม่ถึง
อืม
ถ้าไปบอกอ่ะ
ยังไม่ถึงคิวกุ้งไม่รู้ว่าใครจะได้นะคะระหว่าง
พอเลย
พี่ปั้นกับพี่โป้งนะคะ
มันอร่อยแล้วให้เยอะทุกเมนูเลย
แล้วราคาดีมาก
อืม
ราคาเริ่มต้นคือ200แล้วให้เยอะขนาดนี้
คุ้มนะแล้วแถมเติมข้าวเติมเครื่องเคียงได้ไม่อั้นด้วยอ่ะ
ใช่เติมข้าวเครื่องเคียงได้ไม่ฟรีนะคะไม่อั้น
คือพี่ไปกินร้านแบบทงคัตสึมาหลายร้าน
ค่ะ
อันเนี้ยถ้าเทียบราคาเราถูกกว่าร้านอื่น
ใช
ทุกร้านเลยถูกกว่าแบบแทบจะเท่าตัวเลยด้วยซ้ำ
่ ถูกมาก แล้ววัตถุดิบอ่ะก็คือแบบดีมากคือเขาใช้วัตถุดิบที่ส่วนหนึ่งคือของเกาหลีอ่ะ
อืม
อืม
ก็คือนำเข้ามาอีแล้วเกาหลีอะพอมันเข้ามาซื้อที่ไทยนึกออกไหมมันก็จะบวกค่าภาษีใดๆ
อืม อืม
เราก็คือได้กำไรน้อยมากนะแต่เราอยากให้ทุกคนอ่ะได้กินอะไรที่แบบที่มันตรงปกอ่ะ
คือไปกินเราชอบก็เลย
แบบ กินแล้ว
เออเพราะว่าถ้าเกิด
เอาเข้ามาเองเลย
ชอบ
ว่าทุกคนกินแล้วไม่อร่อยอย่างเงี้ยทุกคนก็คงมาคอมเมนต์ว่าหนูอีก <laughs> เฮ้ยอันนี้มันเย็นอ่ะอูด้งเย็น
อืม
ครับให้พี่กินอุด้งเย็นหน่อย
เนโมมิน
<laughs> คืออะไร
มันเป็นอุด้งเย็น
บะหมี่เย็น
อ๋อ
เอาดิ
ที่เกาหลีชอบกินกัน
ไม่น่าใช่นะ
ไม่ใช่น้ำแข็งอะไม่ใช่ เฮ้ยน้ำแข็ง
น้ำแข็งเหรอ
เฮ้ยเก๋อะเมนูนี้หนูยังไม่ได้เคยกินเลยอะ
เออมันเหมือนตอนแรกคิดว่าเป็น
หนูต้องกินละ
หมู
เออใช่
หมูตุ๋น
ไม่เพราะว่าปกติหนูชอบอูด้งไงหนูไม่ค่อยเส้นหมี่เนอะหรอปะแต่นี้คือเอ้ยเลิศอะ
อืมอืมอืม
ให้เยอะมาก
ปกติเบสกินหมดไปในเสิร์ฟหนึ่ง
เอาจริงป้าไม่เคยกินหมดเลย
ใช่ปะพี่ว่าเบสไม่ได้
ห่อกลับบ้านเอาไปให้พ่อกินต่อด้วยความที่เขาเป็นเชฟที่แบบเขาทำอาหารมาตั้งแต่แรกเริ่มอะนะตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่วัยรุ่นอะเขาก็คือแบบ
พี่ว่าเบสไม่ได้
ฉันให้เท่านี้ฉันก็ต้องให้เท่านี้เนอะปะ
อืมมืออาชีพ
เออมืออาชีพขนาดเราเป็นเจ้าของนะเราไม่ต้องจ่ายตังค์อะเขาก็ยังให้หนูจัดเต็ม
อืม
แต่เส้นคือหนึบมากเลยนะ
อ๋อก็คือ
คาราเกะท็อปบัก
คล้ายๆอันเมื่อกี้แต่อันนี้เป็นไก่คาราเกะแทน
ใช่อันนี้เป็นไก่ค่ะ มีหมูมีไก่มีกุ้งมีปลา
อืม
นะคะทุกคนนะคะใครชอบเนื้อหมูก็สั่งหมูใครชอบไก่ก็สั่งไก่ใครชอบกุ้งก็สั่งกุ้งใครชอบปลาก็สั่งปลานะคะ
แล้วถ้าชอบหนูอ่ะ
ถ้าชอบหนูต้องจีบค่ะ
ต้องผ่านกล้องหนูไปให้ได้ก่อน
เจ้าของร้านโสด
ต้องต่อยมวยเก่งก่อน
เจ้าของร้านโสดถ้าอยากเป็นแฟนเจ้าของร้านต้องมากินบ่อยๆนะคะต้องกินทงคัตสึเทเบิล
เข้ามาอุดหนุนเบสบ่อย
จริงพรหมลิขิตอะมันทำงานช้าก็เปิดประตูเข้าร้านมาเลยหนูรอมา2 ปีแล้วพรหมลิขิตไม่ทำงานเลยเนี่ยแกล้งๆก็ได้แกล้งๆเปิดเข้าร้านมาอะไรอย่างเงี้ยแกล้งๆพรหมลิขิตอะนึกออกไหม
ๆเฮ้ยเด็ดพาย
อืมอืม
เข้ามาแล้วมัน spark เลยมันก็ เพราะไม่ได้เจอแล้วนะปกติหนูอยู่บ้านอะ
แกล้งเดินเปิดประตูเข้ามาใหม่ได้ไหม
โอ้ยอยากเป็นพรหมลิขิตเหรอคะ
ด้วย
แตวแตวแตวกลัวพ่อน้องต่อย
ไม่อยู่บ้านกับร้านไปบ้านเลยได้ปะ ไปบ้านเลยได้ไหมไปบ้านเลยง่ายกว่า
เฮ้ยไปบ้านเลยเหรอ
ไปบ้านเลยตรงนั้น
ไม่ได้แล้วไปบ้านนี่
มีนักมวยระดับโลกอยู่คน
ไม่ใจแล้ว ไม่ใจแล้วถ้าผู้ชายไปบ้านต้องผู้ชายมาร้านก่อนต้องมาอุดหนุนก่อน
อื
เขาต้องมาสั่งร้านเรากินบ่อยๆอย่างเงี้ยเราก็จะอุ๊ย
ม
เขาดูทุ่มเทนะเขาใส่เปย์แน่ๆเลยอย่างเงี้ย
อืม
แล้วอย่างมาไลน์ครั้งแรกสั่งทุกเมนูอันนี้ผ่านไหมคะ
ผ่านเลยรักเลยแลกไลน์เลยแล้วสั่งเมนูเดียวก็ดูไปก่อน
ดูไปก่อน
ใช่
แต่มันแน่นทุกเมนูเลย <laughs> แล้วดูขนาดชามมันไม่ได้คือเราไปกินร้านอาหารญี่ปุ่นอ่ะถ้วยมันถ้วยแบบ
คือถ้วยที่นี่ใหญ่มากแล้วให้จัดเต็มมาก
ถ้วยใหญ่มาก
เออพวก
ไม่แต่ว่าที่เกาหลีก็ให้อย่างนี้เลยนะให้เยอะแบบนี้เลย
อืมอืม
เยอะมาก
เฮ้ยแต่ตอนนั้นไปกินหมดเพราะไปเที่ยวเวลาไปเที่ยวคือเราจอยไงเรากินเผื่อเราเดินช้อปปิ้งแต่อนาคตเดี๋ยวไปดูก่อนว่าจะชอบอะไรอีกแบบ
อืมอืม
ก็มีธุรกิจอะไรบ้าง
ตอนนี้เหรอตอนนี้ก็คือ YouTube ใช่ไหมคะแล้วก็
อืม
TikTok
อืม
Instagram Facebook ก็คือโซเชียล
อืม
แล้วก็มีเป็นนักแสดงอยู่ช่องวัน31แล้วก็เปิดร้านทงคัตสึ
อืม
แล้วก็มีเครื่องสำอางชื่อแบรนด์ว่า Best Love
อืม
อืม
ใช่แล้วก็มีวิตามิน
เออพี่เห็นอยู่ใช่ป่ะด้านหลังอ่ะ
ชื่อใช่ชื่อว่าซีล่า
อืม
เยอะปะ
เยอะมาก
<laughs>
ทำงานเก่งนะ
เออหนูขอถามบ้างหนูขอถามบ้างในฐานะที่มีผู้ชายมานั่งอยู่ข้างหนูสองคนจริงไหมคะเขาบอกว่าผู้ชายจะไม่ชอบผู้หญิงที่หาเงินเก่ง
ใช่อืม ครับ ครับ
ไม่จริงหรอก
ไม่จริง
ผู้ชายจะไม่ชอบผู้หญิงที่เก่งกว่าตัวเองจริงไหมคะ
ไม่จริง
ไม่จริงแต่ไม่กล้าเฉยๆมากกว่า
อืม
มันจะไม่กล้าจีบไม่กล้ายุ่งอะไรเงี้ย
เฮ้ยจริงเหรอมีคน
ใช่
หรือที่เราโสดเป็นเพราะ
ใช่มีคนบอกว่าเพราะว่าเธอเก่งเกินหรือเปล่าเบสก็เลยไม่มีใครจีบ
ใช่ไหม
รู้สึกว่าจีบไปเขาคงไม่เอาเราอะไรอย่างนี้
อืม
อืมแต่อย่างเช่นแบบคนที่เป็นนักธุรกิจอะไรเงี้ยเขาน่าจะกล้าจีบเบสป่ะ
อยากได้น้ำจิ้มอ่ะ
หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน นี่ไง
แล้วเราเป็นผู้ชายเป็นไงอ่ะ
นั่นน่ะสินี่ไงผู้ชายสองคนบอกแล้วว่าไม่จริง
อืม
แปลว่าถ้าเกิดว่ามีผู้หญิงเก่งคือพี่ก็จะแบบชอบเขาชื่นชมเขา
ผู้ชายไม่ชอบความจริงผู้ชายเขาชอบแต่เขาไม่กล้าพี่ว่ามันก็จะมีแบบคนดีๆถึงจะกล้าจีบเบสแหละ
อ่าอุ้ย
อืม
มาทีนึงก็ตู้มเลยดีเลยว่า
เออใช่ไหม
มาคมเลย
งั้น
รอเจอแบบดีๆดีกว่าไง
แสดงว่าจะเจอดีเลยดีไปเลย
ใช่
พี่กินกันเก่งมากอ่ะ ทุกคนตอนนี้คือจากโต๊ะเต็มๆก็คือตอนนี้เหลือ
ยุบแล้ว
อันนี้คือครบทุกเมนูยัง
1 2 3 4 5 6 7 จะครบแล้ว
คนนี้จะอิ่มไหม ดูอันนี้ยังใหญ่อ่ะ
เหลืออีกกี่เมนูสองปะ
เฮ้ยกินอันนี้เนี่ยเบสพี่จะโชว์ว่าอันนี้พี่ทำได้
ว้ายยืดแล้ว
ก็คือ
เอายืดยาวๆดิ
ไปอีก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 ไปได้อีกอีกสุดไปยืด
เออไปอีกเอาให้สุด
เออม้วนไปไปไปยาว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 ไป
แบบมันหก
มึงเป็นตลับเมตรเลย
ยาว
ไม่ดีกินตอนยืดแล้วดีมากอ่ะ
มันร้อนหรอไม่ร้อนนะ
ไม่ร้อน
พี่ปั้นกัดแรงเกิน
เฮ้ยแต่ได้อยู่ได้อยู่
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยยืดจริง แต่ไม่ปล่อยให้ถึงหลังคา
บอกว่าไม่
เออไกลดิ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 ไกลอีกไกลอีกไกลอีกไปอีกไปอีกสุดมือสุดเอ้ย
มันยืด มันยืด
ได้ที่อยู่ใต้เหงือกอย่างร้อนนะ จะกายก็ไม่กล้า
อร่อยเมื่อกี้พี่กินกุ้งมากุ้งก็อร่อย
คือที่ร้านเนี่ยจะมีของทานเล่นเป็นพวกชีสบอลอะไรอย่างเงี้ย
เมนูคือเยอะแบบนี่เป็นแบบเจ้าของร้านยังจำไม่ได้เลย
ไม่ต้องย้
20 กว่า พยายามจำอยู่ไม่ใช่แล้วมันเป็นแบบศัพท์ภาษาเกาหลีด้วยไง
ำอืม
แล้วเราก็ต้องแบบ ท่องเป็นภาษาเกาหลีอะ
อืม
ตอนนี้จำเป็นภาษาไทยก็คือแบบทงคัตสึแบบกิมจิ
อืม หมูทอดทงคัตสึ
อูด้งหมู
ผัดนอก
อะไรอย่างเงี้ย
ทอดปล
ผัดในอะไรนะ
ใช่ไหม
า อะไรอย่างเงี้ยเราจำเป็นภาษาไทย
อ๋อ
พี่ชอบไปเกาหลีปะ
ตามรอยของกิน แต่พี่ไม่เคยไปเลย
ไปดิ
ไม่มีตังค์
สวยนะ
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ยังไม่มีโอกาสได้ไปเที่ยวช่วงนี้พี่วุ่นๆอยู่กับแบบ
สวยนะ
กำลังเก็บตังค์อยู่อะยังไม่ใช่ช่วงใช้ตังค์อ่ะ
อ่า
อืมเป็นช่วงแบบยังไม่ค่อยอยากใช้ตังค์ครับ
เข้าใจ เหมือนกันปีนี้หนูก็ยังไม่ได้ไปเก็บ
ช่วงสร้างตัว
อืม
ตังค์ พี่อิ่มยัง
ยัง
มันตอนนี้กระเพาะพี่คืออย่างเงี้ยมันถึงไหนของกระเพาะแล้วถ้ามันกลมอย่างเงี้ยไปฝั่งนึงยัง
ประมาณประมาณกี่เปอร์เซ็นต์
กี่เปอร์เซ็นต์เหรอ
อืม
40 กว่า
40เองเหรอ
ประมาณนั้นประมาณนั้น
ใกล้ๆครึ่งอ่ะใกล้ๆครึ่ง
นี่คือหมดเมนูแล้วนะยังไม่เต็มร้อยอ่ะแล้วเวลาแบบ
ผู้หญิงมาแบ่งได้สองคนน่ะ
หนูอยากรู้ว่าเวลาใช้ชีวิตปกติอ่ะก็กินอย่างงี้ปะ
อืม
ไม่กินอย่างนี้ครับกินอกไก่ กินคลีนนะฮะไม่ได้กินอย่างนี้ทุกมื้อนะ
ไม่แล้วมัน เขาเรียกอะไรมันอิ่มเหรอเพราะว่าพี่กินหลายหลายจานมากเมื่อกี้พี่ยัง 40 กว่า
มัน ก็อิ่มมันแค่ไม่หิวอะครับมันไม่อิ่มหรอกหมายถึงพอเรากินเสร็จปุ๊บมันก็ไม่หิวแล้วอะ
ช่วย ช่วยไม่ให้ไม่หิว
อันนี้เป็นแกงกะหรี่เหมือนกันนี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะมีแกงกะหรี่ด้วย
แกงกะหรี่คัตสึในมันถ้าเป็นปกติมันก็จะมีข้าวแล้วก็มีเครื่องเหมือนทุกอันเลยใช่ไหม
ใช่มันก็จะมาเป็นถ้วยอย่างเงี้ยแต่ว่าพี่ไม่เอาไง
อืม
พี่บอกว่า
ไม่มันวางไม่พอเหลือปะกลับมาเหลือ
ตอนเย็นๆจะมีคนที่แบบเหมือนมาเล่นฟิตเนสแถวนี้ออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ย
อ่านะกล้าม
ใช่ใช่เขาก็จะมาแล้วก็เติมข้าว
เพราะว่าแบบเนี้ยชิ้นหนึ่งนี่คือโปรตีนเน้นๆเลยนะ
แล้วเขาสั่งไซส์ L ด้วยนะและกินหมดเกลี้ยงแล้วเติมข้าว
อืม
คือแบบว่าหนู happy มากวันนั้นเขาไม่กินกันแบบ3 คนไปออกกำลังกายมา
อืม
อืม
อันนี้คือแค่ไซส์
เขาดูแบบ
M
ใช่มีไซส์
ไซส์ M ยังขนาดเนี้ย
M L คือมันก็จะเป็นอีกชั้นหนึ่งแกงกะหรี่อร่อยปะคะ
อร่อยแกงกะหรี่อร่อยมากแบบแปลกตรงมีกระเทียมเจียวด้วย เนี่ยมันเป็นกระเทียมเจียวเหมือนฝาเนี่ยตอนแรกก็ไม่รู้ว่าคืออะไร
อ่า
กระเทียมเจียวเกาหลีอ่ะ
ไม่รู้มันเป็นกระเทียมเจียวแบบกระเทียมฝานแล้วก็ไปเจียวอะครับ
ใช่ปะ
กระเทียมทอดกรอบอะไรอย่างงี้ป่ะ
เหมือนกระเทียมดองแล้วไป
อันนี้คือ
นั่นมา
ไม่ลอง
กระเทียม เกาหลีปะคะ
กระเทียมทอด
กระเทียมเกาหลี
กระเทียมฝานแล้วไปทอดอะ
ก็คือเอากระเทียมไปทอด
แพง
เกาหลีที่แบบอยู่ในช็อปของประเทศไทยก็คือราคาก็คือแพงกว่าเกาหลีแท้อะ
อืม
แต่เราไม่ได้สั่งนำเข้าใช่ปะ
จริงๆก็จะนำเข้าแหละเพราะว่าอันเนี้ยเพิ่งเปิดได้2 เดือนแรกไงแล้วนำเข้าไม่ทันก็เลยต้องไปซื้อที่ช็อปในไทยคือ
อืม
อ๋อ
หนูอะจะบินไปแล้วก็หอบกลับมาเอง
อืม
ก็คือเดือนหน้าที่จะไป
ก็คือเดือนหน้าที่หนูบอกว่าหนูจะไปต่างประเทศ
อ๋อไม่ได้ไปเที่ยว
จะไปวันวาเลนไทน์ด้วยนะ
จะไปทำงาน
โสดไงว่างไม่มีแฟนแต่ว่าจะบินไปเอาวัตถุดิบ
อืม เอามาเปย์ร้านอาหารไม่ต้องเปย์ผู้ชาย
เอามาทำเองใช่
แต่ถ้ามีใครมาจีบตอนนี้ได้ไหม
จีบได้แต่ทำงานก่อนเฮ้ยเบะปากเหมือนเราตอบดารา มันเป็นธรรมชาติอะเนาะพอฟังอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันแบบตอบดาราอย่างเงี้ย เจ้าของช่องโสดหรือเปล่า
โสด
โสด
โสดแบบโสดจริงนะไม่ใช่โสดแบบ
โสดจริงโสดจริง
เออโสดสนิทเลย
เฮ้ยแต่ต
สนิทเอี๊ยะเลย
อนหนูเคยรู้จักพี่ช่วงนึงพี่มีแฟนนี่
โอ้นั่นแฟน3-4 คนที่แล้วนะมั้ง
อุ้ยอุ้ย
ไม่หรอกมันนานแล้ว
นานมากไม่แต่ว่าหนูจำได้
อืม
เวลาอยู่กับแฟนเขาจะเรียบร้อยเขาจะไม่คุยกับใครเขาจะอยู่ในมุมมุมหนึ่งกับแฟนเขาสองคน
ก็ปกติ
ก็คือตอนแรกก็คือนั่งรวมกันอยู่ในกองนั่งรวมกันพอแฟนมาปุ๊บแยกหนูนั่งอยู่กับพี่ไบค์คนพี่สไปค์คนเดียวเลย
อืม ไม่ใช่ คือแฟนคนนั้นเขาขี้อาย คือเขาอะบอกให้พี่อะเข้าไปนั่งรวมในกลุ่มแหละแต่พี่ก็สงสารเขาไงอยู่คนเดียวพี่ก็เลยแยกไปนั่งด้วย
อ่
อืม
คนน่ารักนะเนี่ย
า ใช่ไหมเห็นไหมเป็นผู้ชายแบบโรแมนติกอบอุ่นกลัวแฟนเหงา
อืม อืม
ปีกไก่อร่อย
ใกล้แล้วใกล้แล้วเหลือ1 2 3ไม่แล้วตอนแรกพี่ปั้นบอกหนูว่าเบสวันนี้พี่อาจจะกินน้อยนะเพราะพี่เป็นหวัด น้อยตรงไหนเยอะมาก
กินเรื่อยๆไงกินไปคุยไป
แปลว่าถ้าไม่เป็นหวัดนี้ได้เยอะกว่านี้เหรอ
ก็ประมาณนี้ครับ
แสดงว่าที่พูดตอนแรกแค่เกริ่นเฉยๆเบสเป็นคนขอนแก่นใช่ปะแม่เป็นคนชัยภูมิพ่อเป็นคนขอนแก่น
เป็นข้ออ้างเป็นข้ออ้าง อืม อืม
ก็คือเป็นคนอีสานแล้วก็ หลายๆคนก็สิบอกว่าแม่นอย่างคือว่าเปิดร้านส้มตำจังซี่อะแล้วคือแบบคือหนูอะแค่รู้สึกว่าส้มตำมันมีหลายร้าน
อืม อืม
แล้วเยอะมากๆในประเทศไทยอะไรเงี้ย
อืม
แล้วเราอ่ะก็คือชอบกินส้มตำนะแต่ว่าแค่เราอ่ะชอบไปเที่ยวเกาหลีเพราะว่าเราชอบดูซีรีส์เกาหลีแล้วเราบังเอิญเจอร้านทงคัตสึเทเบิลเราก็เลยแบบหยิบความเกาหลีมาดีกว่าจะได้ไม่เหมือนใคร
อืม อืม
อืม
มันเออใช่
แต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่กินส้มตำยังชอบส้มตำอยู่กินได้หมด
อืม ซอยจุกินได้ไหม
กินได้
ไก่ขมดีขม
กินได้อึ่งก็กินได้
อืม ไม่เก่ง
เฮ้ยเก่งเว้ยจริงๆแล้วนะเปิดช่องกินนะ
จริงอีสานกินได้หมด
พี่เคยกิน พี่เคยกินต้มอึ่ง100 ตัว
หนูเคยกินตัวเดียว
กิน
คือมันคือกัดเข้าไปตรงท้องอึ่งอ่ะมันมีทราย แต่กุ้งอร่อยมีแต่คนบอกแฟนคลับก็บอกวันนั้นแฟนคลับมากินก็บอกว่ากุ้งอร่อย
อืม
อันนี้ของพี่ก็กุ้งนี่หว่าแต่เป็นข้าวเนี่ยพี่ตกใจกับไอ้จานนี้มากเลย
มันเยอะ
มันเยอะมากอ่ะ
ไม่ข้างล่างมีข้าวแน่นๆอีกนะ
ใช่ข้างในใช่
ข้างล่างข้าวแน่นมาก
พูด แน่นมากคนกินอยากกินอิ่มอ่ะพี่ว่าต้องสั่งแบบไอ้พวกข้าวด้งเงี้ยจุกเลยเพราะมันมีไข่ด้วยอิ่มจริง
หนูเลยรู้ว่าข้าวแน่นมาก
จริงๆพี่ก็เปิดบาร์อยู่ซอยถัดไปนะ
ก็คือซอยถัดไปในนี้เหรอ
ไม่ใช่เลยไปอีกหน่อยหนึ่ง ก่อนถึงตรงประปา อันนี้เปล่าอันนี้บอกลูกเพจ ว่ามากินร้านเบสเสร็จปุ๊บ
เลยไป
แล้วก็เลยไปแล้วก็ไปแวะบาร์ผมได้โอก้าบาร์แจ้งวัฒนะ 43
เอ อ ไปค่ะช่วยๆกันค่ะทุกคน
อืม
คือเอาจริงปะหนูมาคนสุดท้ายใช่ไหมแล้วหนูกินเดี๋ยวดูนะหนูอิ่มก่อนพี่อ่ะ
อืม
ดูให้ดูขนาดอย่างเยอะ
อันนี้คือไซส์ M
ใช่อันนี้คือไซส์เล็กค่ะ
เจอข้าวนี่ไปสามจานอ่ะอิ่มเลยตั้งแต่ที่สามอ่ะ
เพิ่งได้ยินคำว่าอิ่มค่ะท่านผู้ชมตอนเมื่อกี้เขาบอก 40% ตอนนี้อิ่ม ถ้าไปกินก๋วยเตี๋ยวกินได้เยอะไหม
หืม
จริงพี่ก็กินเยอะทุกอย่างอ่ะ
อืม เนี่ยปลาอร่อยมาก
ปลาก็อร่อยครับ จริงมันอร่อยทุกอย่างแหละ
แล้วแต่คนชอบหมูปลาไก่
อืม
กุ้ง
ความจริงคนรักสุขภาพก็กินได้นะที่ว่าถึงเป็นของ
อืม
นี่ไงหนูรักสุขภาพหนูกินปลา
ทอด อืมเพราะมันไม่อมน้ำมันด้วยไง
ใช่ครับ
ใช้มือหยิบกินมือไม่มันเลย
ใช่ค่ะไม่มีน้ำมันค่ะ เห็นปะมันไม่มีความมันเลยเธอมันแบบหุ่นหนูเลยไม่เป็นไร
ภาพขึ้นเลยครับโป๊ะเมื่อกี้เทปเขาแบบสะบัดน้ำมันอ่ะเอาขึ้นมาสะบัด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 เราก็ไปพักอีก
อืม
คือกว่าจะมาถึงเราอ่ะน้ำมันมันก็ไปหมด่แล้วอะ
ใช
เห็นก็อินดี้เลย
ไม่ด้วยความที่เขาเป็นต่างชาติด้วยไงแล้วเขาเปนึกออกปะเขาจะไม่ได้หยวนหยวนแบบคนไทยที่แบบหุ้ยกลัวไม่ทันกลัวลูกค้าวีนอะไรเงี้ย
อ่าเข้าใจเข้าใจ
เขาไม่เขาคือวีนมาเขาก็ฟังไม่ออกเขาก็เลยแบบ ฉันสูตรนี้ฉันก็ต้องสูตรนี้นึกออกปะ
ไม่แต่ว่าทางเกาหลีทางญี่ปุ่นเขาจะเคร่งเรื่องการทำอาหาร มันเป็นวัฒนธรรมของเขาเนาะ
มาก มากใช่
อืมอืม
สูตรและที่สำคัญคือสูตรไม่เพี้ยนเลยตั้งแต่วันแรกที่หนูกินจนแบบมีวันหนึ่งพาแฟนคลับมากินใช่ปะ40 คน40
อืม
จานคือสูตรไม่เพี้ยนเลย มันนี่หน่อย 1 2 3 มาชิตา
มาชิตา
โอเคก็หมดทุกอย่างแล้วตอนนี้ก็เหลือน้องเบสกินต้องบอกเลยนะครับว่า
ค่ะ ได้
ร้านทงคัตสึเทเบิลเมืองทองอร่อยทุกอย่าง
ขอบคุณค่ะ
เจ้าของสวย
อุ้ย
ถ้าใครอยากมัดใจเจ้าของต้องมาสั่งกินทุกวัน
ใช่ต้องมากินทุกวัน
วิธีจีบไม่ใช่การ DM อีกต่อไปเปิดประตูเข้ามาสั่งทุกเมนูเอาไปเลี้ยงเด็กที่บ้านให้หมดอะไรอย่างนี้ก็ว่าไป
ใช่ให้ผม เราต้องทำงานเองค่ะอย่ารอพรหมลิขิตเราต้องทำงานเองแล้วอ้างพรหมลิขิตเอา
อืม อืม อืม
อืม
เอาน้ำเปล่าแพ็คหนึ่งใส่ท้ายรถพี่เลยกลับบ้าน
เฮ้ยขายทงคัตสึทำไมสั่งน้ำเปล่าคุณต้องสั่งแบบเมื่อกี้
เอ้าไม่ก็ นี่ไง
17 เมนูอีกรอบนึงกลับบ้าน
โอ้โหไม่ไหวแล้วครับ
อันนี้ซื้อ
ก็ไอที่พี่บอกต้นคลิปว่าให้เลี้ยงพี่จะแกล้งเล่นเดี๋ยวพี่ตั้งใจมาอุดหนุน
คือพี่จะอุดหนุน
อืมอุดหนุน
ไม่ให้หนูเลี้ยง
ไม่ให้หนูเลี้ยง
ได้ค่ะไม่ปฏิเสธ ไม่ปฏิเสธ
ลดสัก10%ก็ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรน่ารักปะล่ะ
น่ารัก top spender ตอนเนี้ย
เออว่ะ
ให้เป็นลูกค้าเบอร์หนึ่งตอนเนี้ย
แป๊บนึงดูตังค์ในบัญชีแป๊บนึง รอเล่นรอเล่น
ค่ะทุกคนก็ฝากด้วยนะคะ เอาผลงานก่อนนะคะ
อ่าได้
เราต้องขายผลงานก่อนนะ
ได้
YouTube นะคะคำสิง
เอาเลย
Family นะคะ แล้วก็ช่องทางออนไลน์เบสคำสิงนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากร้านค่ะทงคัตสึเทเบิลนะคะ สาขาเมืองทองนะคะ ทุกคนรายละเอียดนี่พี่ๆต้องขึ้นนะคะ ข้างล่างนี้นะคะทุกคนใครที่อยากมากินทงคัตสึแท้ที่มาจากร้านของเกาหลี เป็นสาขาที่มาเปิดที่ไทยนะคะ ก็อยากให้มาลองทงคัตสึนี้เป็นอาหารญี่ปุ่นเนาะแต่ว่าของเราเนี่ยก็คือรับรองว่าได้รสชาติของความเกาหลีแล้วก็ญี่ปุ่นด้วย อร่อยแน่นอนค่ะ ขอบคุณพี่ๆด้วย
ขอบคุณครับ
ที่มาอุดหนุนนะคะ
ครับผม
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ